พ้อกันครับ เพิ่งกลับมาจาก เพิ่งเลิกงานครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ก็ผัดปลาไหลครับ ผัดสูตรใต้ ผัดพริกแกงใต้ครับ มากินข้าวกันครับ แล้วก็เผ็ดพริกแกงใต้ข่าอ่อน เห็นไหมครับ ปลาไหลอะ สุดยอด มาครับ มากินข้าวนำกันครับ อันนี้เป็นน้ำพริกแมงดาครับ ช่วงนี้ก็เป็นน้ำพริกปลากระป๋อง นี่เป็นผักต้นหอมครับ นั่นขนมจีน มาครับ มากินข้าวกับผมมาครับ แซ่บๆ นำกัน กินผัดปลาไหลนะครับมื้อนี้ เห็นไหมครับ ผัดปลาไหลนำกัน โอ้ กล้องก็ได้ โทรศัพท์ มาครับ มากินข้าวนำผม ปลาไหล ก็บอกเลยครับ บ่คือบ้านเนาะ แต่อันนี้เป็นข่าอ่อน ข่าอ่อนกับผัดพริกแกง พริกแกงใต้ผัดปลาเขา ถึงกว่าบ้านเขาเยอะ ถามว่าแซ่บบ่ โอ้ เผ็ดถึงใจครับ เป็นกับแกล้มเหล้าอย่างนี้นะ ยอดมากครับ เอาให้สะอาดครับ ปลาไหล ผัดปลาไหล ข่ามันก็ที่เข้ากันนะครับ มันหอมอ่ะ เหมือนเขาลาบไก่ใส่ข่าประมาณน่ะ ลาบไก่นี่ก็ขาดข่าบ่ได้คือกัน เพราะนั้นบ่แซ่บ แต่ลาบหมูบ่เข้ากับข่านี่ มาครับ มา พริกปลาปอง พริกปลาปองครับ กินข้าวกับผัดปลาไหลแล้ววันนี้ เห็นปะ นี่เป็นยำหน่อไม้ส้มสูตรเหนือ ยำหน่อไม้ส้มกับเผากะปิ เผาพริก เผากระเทียม แล้วก็โขลก แล้วก็ไปผัด กินกับแคบหมู ม่วงจ๋า ผมเพิ่งออกเลิกมาเนี่ย นี่ประมาณ 4 ทุ่มแล้วมั้งครับ 4 ทุ่มกว่า เพิ่งเข้างานก็เข้าบ่าย 2 มื้อนี้รถหลายคัน ก็เลยเลิกช้า แล้วแจ้งให้เลิกประมาณ 2 ทุ่มนั่นแหละ มื้อนี้รถมันหลายคันก็เบียดช้าหน่อย บ่มีเงินเดือนหรอกครับ เฮ็ดงานเหมา รับเหมา ลงสินค้า ประสบการณ์ล้นหลาม กินข้าวผัดปลาไหล นี่เป็นฝนตกครับ ผมว่าที่ไปหาจับเขียดอยู่ มันหนักเรื่องมาค่ำโพด ฝนตกอยู่ใต้ เดี๋ยวพาไปหาใส่กุ้งให้เบิ่ง ตั้งอันนี้มาแล้ว นี่เลย เอามาหมากหลาย พูดน่ะ ใส่เขียดครับ ว่าสิเฮ็ดแนว หามาไว้เฮ็ดแนวแหย่กุ้งครับ ไว้ปาดไว้อย่างอัน ตั้งไว้ใส่เขียด หากิน อยู่พี้ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นปูปลากุ้ง คือเขาบ่ค่อยกินกันนะครับ อุดมสมบูรณ์นะภาคใต้ครับ เหมือนอุทยานชาติเขาสกนี่ครับ สัตว์ป่านานาพันธุ์อุดมสมบูรณ์นี่ คือบอกว่ามันจะเป็นร่องปาล์มครับ ปลากุ้งเขาบ่กิน บางทีปล่อยทิ้ง ผมเดินไปเห็นเนี่ย โอ้โห ปลาทุกชนิด แห้งตายทิ้งซื่อๆ มีแต่เหี้ยกิน หลาย อยู่ตลาดมันก็บ่ได้แพงดอก แต่บ่ค่อยเห็นคนซื้อกินนะ เหมือนบ้านเฮา เหมือนอีสานเฮา ตอนหน้าเห็ดปวกออกนี่เต็มตลาด เห็ดปวก เห็ดขน <laughs> ส่วนปลาหมวกเต็ม หลายคัก โลละ 100 มั้ง ผมย่างไปเห็นดอกตุ่มๆ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกตาบอะ ผักอะไรแม่
เนี่ย
ฮะ
เขามีขายนะ
เออ ผักอะไร กระโดน
เออ ก็มีขาย
กินกับผักกระโดนครับ ทางนี้เขาเอิ้นผักจิก ต้นจิก
แม่เหยียดซื้อมา
บ้านเขาเอิ้นผักโดก มันมีกระโดนน้ำกับกระโดนโคก บ้านเขากระโดนน้ำอะผักโดก แต่กระโดนต้นมันเป็นต้นยังไง ผักกระโดน บ่อึดเปล่าปากเนาะ มื้อแลงว่างผมก็สิไปหากินสู่เบิ่งดอก แต่ไข่มดแดงบ่รู้มันไข่บ้าง เซาแล้ว เซาไปแห่แล้ว หลายคักแนวใต้แนวกิน อย่างว่ามันอยู่ผิดที่นะ จังว่าเขาไปกินของแบบอาหารทะเลครับ ถามว่าจากผมไปอยู่กับทะเลก็บ่ไกลละ ห่างกันประมาณเท่าไหร่แม่ ไม่ถึง 20 โลด้วยซ้ำนะ
ไม่ถึง
เออ เบื่อ ไปรีวิวได้ครับ อาหารทะเลผมเบื่อ ห่างจากตรงผมอยู่นะ ไม่ถึง 20 โลไปทะเล เออ ใกล้ถูกอ่ะ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ หาดอย่างวะ หาดนะ อำเภอหาด หาดไหนวะแม่
หาดในอำเภอเนี่ย
แล้วก็มีหาดอะไรที่เอาไปแล้วเปรี้ยวหอยนะ
เลยจากหาดในอำเภอไป เลยจาก
อ่ะ โอเคครับ นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะ มากินขั่วปลาไหลก่อน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ พ้อกันในคลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย